โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof เช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมมือถือเกมใหม่กันคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือเกม SINoALICE นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่เฮ้ยสยองขวัญมากเลยนะครับ แนว dark ๆหน่อยนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ จากค่าย Square Enix นะครับ ร่วมมือกับ Pokelabo คุณผู้ชมนะครับ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี มือถือแนวตั้งนะครับ ผมลองและสนุกมากนะครับ เกมนี้นะฮะเขาจะหยิบยกตัวละครจากนิทานชื่อดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลิสในดินแดนมหัศจรรย์นะครับสโนไวท์เอยเจ้าหญิงนิทรา หนูน้อยหมวกแดงซินเดอเรลล่า อะไรต่างๆนานามากมายคุณผู้ชมนะครับ มารวมกันแล้วก็มาเล่าใหม่ในเวอร์ชันที่มัน dark มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน ในส่วนของผู้สร้างนะครับก็คือโยโกะทาโร่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็น Creative Director ของเกม Nier Automata นะครับ แล้วก็ The Nier Series ด้วยคุณผู้ชมนะครับ บอกเลยว่าการันตีคุณภาพคับแก้วแน่นอนนะครับ เปิดให้ได้แล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ทั้งระบบ iOS และ Play Store นะครับ Android นั่นเองนะฮะ gameplay เนี่ยเขาจะเป็นแนวกึ่ง Turn Based นะครับ แล้วก็มีระบบ Auto Battle ในตัวด้วย เสียงประกอบและเสียงพากย์นะครับ แน่นอนการันตีคุณภาพคับแก้วนะครับ จากโอกาเบะเคอิจินะครับสตูดิโอโมนากะนั่นเองนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวละครเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักนะครับอนิเมะวินเทจนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ แต่ว่าประวัตินั้นเนี่ยมืดมนมากเลยคุณผู้ชมนะครับ ภาษาไทย support เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเกมเนี่ยมีพวกกิจกรรมเล่น tutorial จบนะครับ แจกของ เอส อาร์ แล้วก็ไอเทมมากมายคุณผู้ชม ว่าแล้วพูดมาเยอะไปดูเกมกันเลยครับผม ลุย let's go เฮ้อเข้าเกมมาแล้วคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าเล่นเกมค่ายนี้บอกเลยประสบการณ์การเสพของคุณนะครับ จะพุ่งทะยานเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เป็นเพลง บี จี เอ็ม ประกอบ คือทุกอย่างล้วนแล้วแต่แบบ มันฟินซะเหลือเกินนะครับ นี่คือหน้าล็อบบี้ของเกมนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยเลือกเล่นตัวหลักเป็น Snow White แต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ คุณสามารถสลับไปสลับมาได้ตลอดเลยนะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยปลดล็อกตัวละครมาให้เล่นก็เพียงพอแล้วนะครับ ลองกดที่หน้าจอตรงกลางนะครับ นี่คือ Snow White ของเวอร์ชันนี้ dark ไว้คุณผู้ชมแล้วมันเท่นะ คือ art มันแบบสวยมากอะนะฮะ สามารถที่จะกดฟังเสียงได้ด้วยนะครับ
身なりには気をつけなければ。
นี่เสียงพากย์ญี่ปุ่นฟินๆนะฮะ รวมถึงกดดูเรื่องราวได้ด้วยนะครับ
見苦しい。
ที่เป็นเรื่องราว
戦う相手に失礼ですから。
พิเศษมีที่นี่เท่านั้นนะครับ สุดจะ dark คุณผู้ชมนะฮะ สามารถกดที่ลูกศรนะครับ เพื่อเปลี่ยนตัวหลักบนหน้าจอล็อบบี้เราได้นะครับ ผมเนี่ยปลดมาแล้ว สี่ ตัวคุณผู้ชม อันนี้เป็นเจ้าหญิงนิทรานะครับ นี่เป็นนอนน่ารักนะครับ เป็นคลาสของ Sorceress ที่ใช้อาวุธเวทประเภทสมุดเป็นหลักนะครับ เนี่ยสามารถฟังเสียงพากย์นะครับ แล้วก็ดูเรื่องราวได้เลย แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวโลโก้เกมเลยคุณผู้ชมนั่นคือน้องอลิสนั่นเองนะครับ นี่ซึ่งอลิสมันเท่มากนะครับ เป็นประเภทเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งเชี่ยวชาญอาวุธประเภทดาบนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่เมื่อกี้จะเป็นซินเดอเรลล่านะครับ เป็นการใช้ปืนอาวุธระยะไกลเป็นหลักนั่นเองคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้คือตัวละครเอกของเรานะครับ ระบบการเล่นเนี่ยนะครับแปลกใหม่มากๆ แล้วก็ไม่ได้ยากเลยคุณผู้ชมนะครับ เข้าใจง่ายมากนะครับ สามารถที่จะ กดไปที่โหมดในเรื่องได้นะครับคุณผู้ชมจะเจอกับสามโหมดย่อยนะครับโดยที่โหมดหลักที่เราจะอยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือโหมดของเรื่องราวคุณผู้ชมนะครับแตะเข้าไปนะฮะจะเจอกับนางเอกทั้งหลายเลยนะครับอลิส สโนไวท์ซินเดอเรลล่าครับเกรเทลเจ้าหญิงนิทรานะครับหนูน้อยหมวกแดงเจ้าหญิงคางูยะนะครับแล้วก็พินอคคิโอนั่นเองคุณผู้ชมนะครับเวอร์ชันนี้เป็นน้องน่ารักมากนะครับนี่สามารถที่จะเลือกเล่นนะครับเพื่อปลดล็อกเรื่องราวได้คุณผู้ชมนะฮะอย่างผมเนี่ยเล่นตัวเอกเป็นสโนไวท์เป็นหลักนะครับผมก็จะปลดบทที่หนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกดเข้าไปใน chapter เนี่ยนะฮะมันจะมีด่านย่อยๆอยู่ด้วยนะครับเป็นโคลงนะครับเหมือนเราอ่านกลอนคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เสพเรื่องราวของแต่ละตัวละครไปเรื่อยๆนะครับความยากก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างผมเนี่ยก็ปลดสโนไวท์ถึงบทที่สองแล้วนะครับก็กำลังทำตัวละครให้มันเก่งขึ้นอยู่เพราะว่าติดบทที่สองเนี่ยคุณผู้ชมด่านสิบคือมันเจอบอสโหดมากนะฮะอ่ะงั้นผมไปเล่นเป็นน้องอลิสให้ดูแล้วกันนะครับนี่เลยเป็นบทที่หนึ่งนะฮะซึ่งแต่ละเรื่องราวเนี่ยก็จะบอกเล่าไม่เหมือนกันนะครับผมก็ปลดมาถึงบทหนึ่งโคลงสามแล้วนะครับสามารถกดได้นะครับใช้จ่าย Energy ในการเข้าเป็น เอ พี นะฮะแล้วก็จะมีรางวัลการ drop ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเงินต่างๆหรือว่าจะเป็นไอเทมที่ช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ของพวกอาวุธชุดเกราะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีการ summon นะครับตัวของ monster นะครับมาช่วยสู้ด้วยซึ่งในเกมนี้เขาจะเรียกว่า Nightmare คุณผู้ชมนะครับสามารถ summon มาช่วยนะครับในระหว่างการต่อสู้ได้นั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวล่างเนี่ยนะครับจะเป็นการเลือกตัวละครหลักของเรานะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนเล่นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เซตไว้สองอันก็คือเป็น Snow White อันหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นตัวของน้องอลิสตัวหนึ่งคุณผู้ชมอ่ะผมเอาอลิสเล่นแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นบทน้องพอดีนะครับกดเริ่มต้นไปได้เลยนะครับผมเกมเข้าใจไม่ยากคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาถึงก็จะเจอกับเรื่องราวก่อนนะครับ
ためらうことは許されない。
ซูมมาจังหวะนี้ ฉันไม่สามารถลังเลได้
もし滅ぼさなければ
ถ้าฉัน ไม่นำความเสียหายมา
滅ぼされるだけだから。
ฉันจะตกลงไปในมันด้วยตัวเองอ่าอย่างเงี้ยก็จะอ่านในเรื่องไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าน่าติดตามและเข้มข้นมากนะครับอ่ะโหลดมาปั๊บนะครับนี่เลยนี่คือหน้าตัวละครการควบคุมของเราคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะ
巻き込まれたかったら
summon เพื่อนมาแต่ทั้งหมดเนี่ยห้าคนนะครับโดยที่จะมีสิ่งที่เรียกว่า
どう？
เอส พี นะครับเป็นการใช้นะฮะพวกอาวุธในการต่อสู้นะครับอย่างเช่นผมกดอาวุธ S นะครับนี่เป็นต้นเลือกปุ๊บเนี่ยนะครับนี่ป้งเข้าไปจะเป็นธาตุไฟนะครับการแพ้ธาตุของเกมนี้ง่ายมากมีแค่สามสีคุณผู้ชมมีสีไฟเป็นสีแดงนะครับสีเขียวเป็นธาตุลมแล้วก็สีฟ้าเป็นธาตุน้ำนะครับอย่างเช่นอันนี้มอนธาตุน้ำผมก็กดใช้นี่เลยอาวุธคลาส A ครับเนี่ยใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น skill ของอาวุธนั้นๆนะครับในการปล่อยออกไปนะครับแล้วก็มาจะหักค่า เอส พี เราคุณผู้ชมนะฮะคือเกมมันเข้าใจไม่ยากง่ายมากนะครับสามารถกด auto ได้ด้วยนะครับแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับเพราะว่าด่านอาจจะง่ายไปหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยทำอาวุธมาพอสมควรแล้วนะครับเสร็จเคลียร์เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลตามด่านมานะครับของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับชิงเข้าให้ก็จะเป็นการได้รับคริสตัลสนธยาด้วยนะครับเอาไว้เปิดกาชาอุปกรณ์แล้วก็
この勝利、彼のため。
summon ตัวละครได้นะฮะนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี มาปั๊บมีการเกรดด้วยนะครับ grading ว่าเราเนี่ยผ่านที่ระดับกี่ดาวนะครับถ้าเกิดได้สามดาวเต็มเนี่ยมันไม่ได้ยากคุณผู้ชมนะครับผ่านโดยไม่ตายนะครับผ่านโดยเวลาเหลือห้านาทีขึ้นไปแล้วก็ผ่านโดยใช้ skill อาวุธหนึ่งครั้งด้านล่างก็จะเป็นของรางวัลที่เราได้รับมาผมก็จะได้เป็นตัวสปิริตหนึ่งตัวนะครับแล้วก็บัตร อี เอ็กซ์ พี อาวุธหนึ่งอันนะครับด้านบนจะได้เงินนะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี Account แล้วก็ได้ค่าความเชี่ยวชาญของตัวละครด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกต่อว่าค่านี้เอาไว้ทำอะไรนะครับโอเคกดต่อไปก็ได้นะครับเพื่อเข้าเล่นต่อใน chapter ถัดไปนะครับอ่ะเราก็ดูโครงต่อได้คุณผู้ชมเสพไปเรื่อยๆด้วย
この右腕が壊
dark ไหม เพลงเพลิงธีมฉากมานี่
この左腕が裂けようと
มืดทะมึนแน่นอน ถึงแม้ว่าแขนของฉันจะแตกละเอียด
諦めはし
<coughs> แขนซ้ายจะฉีกขาด ฉันก็ไม่ยอม <coughs> อะไรจะตื่นเต้นเบอร์นั้น อ่ะเดี๋ยวตอนนี้จะลองเรียกสปิริตให้ดูคุณผู้ชมนะครับ สามารถกดคำว่าเรียกข้างๆหลอด เอส พี ได้ กดปุ๊บเนี่ยจะโชว์รายการสปิริตที่เราติดตั้งเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเล่นตัวไหนนะครับอยากมีตัวเกรด S เกรด A เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมเลือกตัวแรกแล้วกันนะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าใช้ เอส พี เท่าไหร่ในการเรียกนะครับ เวลาเตรียมตัวกดแล้วรอกี่วิในการเรียกแล้วเรียกแล้วได้อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม Attack เวลาเรียก สิบห้า วินาทีคุณผู้ชมนะครับ แต่ผมเรียกไม่ทันแล้ว บอสมันออกแล้ว อันนี้ดาบมันง่ายไง อ่ะลองดูครับ เรียกมาเห็นไหมกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเวลาเขาดาวอยู่เวลารอ สิบ วินาทีคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะแตกก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวด่านหน้าเรียกให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายนะครับนี่ฮะ ปุ๊บเข้าให้นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ได้ไม่ยาก ดูมอนว่ามอนธาตุอะไรนะครับ แล้วเราก็เลือกอาวุธนะครับ แล้วก็บริหาร เอส พี ให้ดีนะครับว่าเราจะเอาชนะได้ยังไงนะครับเนี่ยมอนมาแล้ว แต่ว่าผมชนะแล้ว <laughs> เดี๋ยวด่านหน้าลองเรียกให้ดูนะครับว่าเวลาเรียกออกมาเนี่ยมันจะได้บวกโบนัส status ด้วยนะครับ อ่ะโอเค ผ่านปุ๊บได้เพชรเหมือนเดิม แล้วก็ได้ของนะครับนี่พยายามทำสามดาวเข้าไว้คุณผู้ชมนะครับจะได้ปลดล็อกด้วยนะครับได้เพชรด้วยคุณผู้ชมนะครับนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยวจะไปอัพอาวุธให้ดูกันด้วยนะครับอ่ะโอเค กดต่อไปโอ้ เอ พี หมดไม่เป็นไรครับผมกดชำระล้างนี่ครับชำระล้างนะครับเพื่อเป็นการฟื้นฟูค่า เอ พี คุณผู้ชมนะครับด้วยการทุบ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 นะครับอันนี้เนี่ยเป็นมินิเกมที่น่ารักมากคุณผู้ชมสามารถกดลากนิ้วนะครับเพื่อตี monster ได้นะครับเป็นการฟื้นฟูค่า เอ พี หรือว่า Energy เนี่ยให้คุณผู้ชมสามารถนำไปเล่นต่อได้นะครับนี่กด combo ชิ่งๆกับคุณผู้ชมเห็นไหมแป๊บเดียว เอ พี ได้เยอะมากครับปุ๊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 บเห็นไหมอันนี้สนุกดีนะคือมันลากนิ้วตีมอนคุณผู้ชมก็พยายามตีตามสีมันนะครับเห็นไหม combo ต่อเนื่องเนี่ยมันจะได้ เอ พี เยอะมากนี่แป๊บแป๊บ เอ พี ผมลดแล้วครับอุ้ยตัวใหญ่นี่ไงล่ะได้บวกสิบ เอ็กซ์ พี จัดไปนะครับเห็นไหมเออน่ารักมากคุณผู้ชมครับอุ้ยนี่ ulti ตูมเข้าไปบล็อกบึ้ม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 ตายหมดเรียบร้อยนะครับนี่คือการเพิ่ม เอ พี นะครับเป็นมินิเกมน่ารักน่ารักนะครับที่สามารถฟื้นฟู Energy เพื่อเอาไปเล่นต่อได้คุณผู้ชมนะครับเอ้ยเอ้ยหมดเวลาปุ๊บโอ้โหไม่ทันมัวแต่เมาส์ขาดสองตัวเห็นไหม
敗者に敬意と弔いを。
เอพี เพิ่มจาก สี่ เป็น เจ็ดสิบหก แล้วก็ได้ rank up ด้วยคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะครับนี่คือมินิเกมสุดน่ารักที่ทำให้เราเนี่ยเอา เอ พี ไปเล่นต่อเนื่องได้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเรื่องของการจัดการตัวละครแล้วก็อุปกรณ์บ้างหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่แล้วมันติดตั้งตัวละครอุปกรณ์ยังไงงงไปหมดเลยนะครับมาที่เมนูอุปกรณ์คุณผู้ชมนะครับจะสามารถทำ preset ไว้ได้นะครับว่าตัวละครตัวไหนคุณผู้ชมใส่ของอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น gear set อันแรกของ Snow White ผมเนี่ยอ่ะลองกดดูนะครับลองกดประกอบปุ๊บนะครับก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์อยู่นะครับซึ่งตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยนะครับตัวเอกของเราหนึ่งตัวจะสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นอ่า Snow White เนี่ยนะครับจะเป็นเผ่าเบเกอร์ซึ่งน้อง Snow White เนี่ยจะสามารถติดตั้งนะครับอาวุธประเภทดาบค้อนนะฮะอาวุธยิงไกลแล้วก็ polearm ได้นะครับเราก็ต้องดูก่อนนะฮะว่าอาวุธที่เรามีเนี่ยนะครับเรามีตรงประเภทหรือเปล่า อย่างเช่นเนี่ยผมติดตั้งได้เก้าอันแล้วนะครับก็ใส่เป็นค้อนนะครับธาตุน้ำเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับโดยที่อาวุธแต่ละอันเนี่ยจะถูกสุ่มออกมานะครับในการใช้ skill เอส พี ของเราในการต่อสู้เมื่อสักครู่นะครับแล้วเราเนี่ยควรจะ manage ให้ดีด้วยนะครับว่าอาวุธแต่ละอันเนี่ยมีธาตุอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยใส่เป็นธาตุไฟสีแดงเนี่ยสามอันนะครับธาตุน้ำสองอันแล้วก็ธาตุลมเนี่ยสี่อันเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับอาวุธแต่ละอย่างก็จะมีเกรดบอกด้วยนะครับเป็นเกรด A เกรด S เกรด เอส อาร์ เป็นต้นอาวุธช่องแรกที่เราใส่เนี่ยจะไปถูกโชว์เป็นอาวุธ skin ที่ตัวละครเราถืออยู่นั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็สามารถดูค่า status ได้นะครับว่าผมใส่ปุ๊บเนี่ยคะแนนรวมตัวละครเท่าไหร่นะครับโจมตีกายภาพโจมตีเวทนะครับป้องกันกายป้องกันเวทคุณผู้ชมเข้าใจไม่ยากเลยนะครับนี่คือการจัดตั้งอุปกรณ์ของเรานะครับจะถูกสุ่มเข้าไปเป็นการใช้ เอส พี ในการต่อสู้เวลาเราใช้ skill ของแต่ละอาวุธนั่นเองนะครับโดยจะต้องเลือกแล้วก็ดู cost ด้วยคุณผู้ชมนะครับว่า cost เนี่ยมันพอหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมจะเอาแบบโอ้โหของเทพ top เอส อาร์ ใส่ทั้งตัวไม่ได้นะครับเพราะว่า cost ไม่พอบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเลือก cost กับปริมาณการใส่นะครับว่าให้มันพอดีกันคุณผู้ชมนะครับนี่คือการติดตั้งอุปกรณ์นะครับสมมติว่าผมลองเลือกคลาสดูปุ๊บนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับเขาจะติดตั้งได้เหมือนกันอย่างเช่นผมเลือกเป็นน้องเจ้าหญิงนิทรานะครับเขาจะบอกว่าตัวเนี้ยใส่อาวุธได้ประเภทเครื่องดนตรีนะครับมีตำราเวทลูกแก้วเวทแล้วก็ไม้เท้าคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดผมใส่เป็นนี่เลยซินเดอเรลล่านะครับจะเป็นเผ่า gunner นะครับซึ่งก็จะเชี่ยวชาญอาวุธการตีไกลใส่อาวุธประเภทเดียวกับสโนไวท์ได้เมื่อกี้เลยก็จะถูกติดตั้งเข้าไป auto เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนของตามด้วยนะครับต่อไปชุดเกราะนะครับก็สามารถใส่ได้เป็นส่วนหัวนะครับส่วนตัวส่วนมือแล้วก็ส่วนเท้านะครับสามารถกดติดตั้งได้แต่ละอย่างเลยคุณผู้ชมอย่างเช่นเนี่ยผมมีของเกรด B อยู่ปุ๊บนะครับกดตกลงนะฮะก็สามารถสวมใส่ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นแนะนำก็ได้กดปุ๊บเนี่ยนะครับกดที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นไฟน้ำลมเป็นกายภาพหรือเวทนะครับหรือว่าคัดตามประเภทอาวุธนะครับเป็นดาบ polearm ค้อนยิงไกลก็คือได้หมดเลยนะครับอ่ะผมก็ติดตั้งอุปกรณ์ auto ปุ๊บมันจะใส่ให้ครบเซตเลยแล้วก็นี่เลยครับ effect set นะครับจิตวิญญาณของนักล่าสัตว์ป่านะครับก็ตีแรงขึ้นกับมอนเผ่าประเภทอสูรนั่นเองคุณผู้ชมนะครับนี่คือเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับโดยที่อุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีประวัติด้วยนะครับอันนี้คือ peak มากนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับจะมีเรื่องราวของแต่ละอาวุธด้วยอย่างเช่นเกรด เอส อาร์ หอกเกรดหิมะเนี่ยกดขวาบนนะครับจะมีเรื่องราวด้วยนะครับเนี่ยมันเป็นวันที่ร้อนเป็นอย่างยิ่งฉันต้องการที่จะเห็นหิมะตกที่สวยงามแล้วก็สามารถปลดล็อกนะครับอาวุธนะฮะเลเวลต่างๆเพื่อดูเนื้อเรื่องต่อได้คือแบบเป็นเกม story มากๆคุณผู้ชมนะครับดูได้ยันเนื้อเรื่องอาวุธอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีบอกนะว่าธาตุอะไรอันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับค่า cost เท่าไหร่อันนี้สิบหกนะครับแล้วก็มีการ up level ด้วยนะครับแล้วก็มีการพัฒนาอาวุธต่อไปตามลำดับเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับได้ค่า status อะไรบ้างนะครับวิวัฒนาการเสร็จหรือยังแล้วก็ข้ามขีดได้ถึงสี่ขีดคุณผู้ชมนะครับ skill ด้านล่างเนี่ยจะบอกอยู่นะครับว่าถ้าเกิดลงเนื้อเรื่องเนี่ย skill คืออะไรนะครับ skill ของอาวุธชนิดนี้ก็คือกระแสน้ำตกไล่ปีศาจนะครับก็คือโจมตีศัตรูนะครับ หนึ่งถึงสอง คนเป็น Magic Damage นะครับถ้าเกิดเป็นลงโหมด พี วี พี เป็นโคลอสเซียมนะครับก็จะเป็นอีก skill นึงนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น ตัว buff ของโคลอสเซียมเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม Magic Attack ให้ตัวเองด้วยคุณผู้ชมนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกที่ต้องคอยดูนะว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเวลาเราเลือกใช้ในโหมดต่างๆเนี่ยนะครับตัวละครเนี่ยจะโจมตีกี่เป้านะครับโจมตีเป็นกายภาพหรือเวทนะครับมี buff มี debuff อะไรหรือเปล่านะครับก็บอกเลยว่าหลากหลายสนุกมากๆคุณผู้ชมนะครับนี่คือเอฟเฟกต่างๆของอาวุธนะฮะอ่ะติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูอุปกรณ์นะครับของตัวอื่นได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์ของแต่ละเซตไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับโอเคนี่คือเรื่องหลักๆนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับแล้วก็การขายด้วยคุณผู้ชมนะครับอุปกรณ์สามารถอัปเกรดได้นะครับง่ายมากนะครับอย่างเช่นตัวของหอกเมื่อกี้นะครับผมสามารถให้มันกินนะครับผมพวกไอ้เจ้าบัตร อี เอ็กซ์ พี ทั้งหลายเนี่ยนะครับเกรด B เนี่ยปุ๊บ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 ด้านล่างก็จะบอกอยู่นะครับว่ากินไปได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับเห็นไหมได้อันละสองร้อยนะครับแล้วก็ต้องใช้จ่ายเงินด้วยนะครับในการอัพนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็เลเวลอาวุธเนี่ยจะถูกอัพมากขึ้นนะครับอ่ะลองกดตกลงไปนะครับปุ๊บเข้าให้แล้วกดอัปเกรดเสีย สองหมื่น ครับชืบเข้าให้ปิ้งนี่จาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบหก แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมค่า status อาวุธเนี่ยก็จะมากขึ้นด้วยนะครับมันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนะครับอ่านี่คือการอัปเกรดง่ายมากแค่หาของให้มันกินนะครับต่อไปเนี่ยจะไปดูเรื่องของการข้ามขีดจำกัดบ้างนะครับข้ามขีดจำกัดนี้คืออะไรคือเอาอาวุธชนิดเดียวกันนะครับมากินกันเองคุณผู้ชมนะฮะอย่างเช่นผมเนี่ยมีเจ้าตัวกระบองตัวนี้อยู่นะครับอยู่สามอันนะครับเป็นค้อนของคนมีพลังนะครับผมสามารถที่จะกดบวกนะแล้วก็กินค้อนตัวเดิมได้ปุ๊บเข้าให้นะกดตกลงนะฮะทีนี้ข้ามขีดปุ๊บนะครับนี่เลยมันจะขึ้นมาหนึ่งประกายปิ้งเห็นไหมเออกินไปแล้วหนึ่งอันนะครับสังเกตว่าสิ่งที่เพิ่มจะเป็นเลเวลสูงสุดของอุปกรณ์นะครับอย่าง Max Level สี่สิบเนี่ยจะขยายเป็น สี่สิบห้า นะครับแล้วก็ขยาย Max ของ Level Skill ด้วยนะครับผู้ชมก็สามารถอัพได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือการข้ามขีดจำกัดโดยการกินอุปกรณ์ซ้ำๆกันนะครับต่อมาสามารถวิวัฒนาการนะครับอาวุธได้ด้วยนะครับอย่างเช่นอาวุธเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องมี level max ซะก่อนนะครับอย่างเช่นไอเนี่ย เอส อาร์ level หกสิบ ก็ต้องกินจนมัน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเต็ม level หกสิบซะก่อนนะครับแล้วก็ต้องใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นอาวุธธาตุน้ำใช่ไหมก็จะใช้เกล็ดมังกรน้ำนะครับแก้วตามังกรน้ำแล้วก็มีโซ่ตรวนมังกรคุณผู้ชมถึงจะสามารถพัฒนาต่อไปได้นั่นเองนะครับอ่ะก็เราอัพให้เต็มนะฮะต่อไปจะเป็นของการอัปเกรดคลาสนะครับคือหลักๆในเกมนี้จะมีอาวุธกับคลาสอยู่สองอย่างนะครับที่เราสามารถพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้นได้นะครับการอัปเกรดคลาสคืออะไรคือคุณผู้ชมสามารถเอา อี เอ็กซ์ พี นะครับที่เป็นค่าเชี่ยวชาญที่เราได้รับมาตอนจบดันเมื่อกี้คุณผู้ชมที่ผมพูดทิ้งท้ายเอาไว้นะครับเนี่ยเราก็สามารถใช้มาอัพเลเวลของคลาสได้อย่างเช่น Snow White ผมเนี่ยอัพมาดูครับ อี เอ็กซ์ พี ความเชี่ยวชาญที่มีอยู่ สามพัน ต่อไปเนี่ยผมอัพเลเวลสองขึ้นสามมาใช้ หนึ่งพัน คุณผู้ชมผมกดบวกหนึ่งปุ๊บเข้าให้เห็นไหมใช้ หนึ่งพัน ปุ๊บถูกหักนะฮะเหลือ สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ผมจะอัพนะครับตัวของคลาส Snow White เนี่ยขึ้นเลเวลสามได้คุณผู้ชมกดอัปเกรดไปปิ้งนี่ขึ้นคลาสสามแล้วนะครับแล้วก็จะเสริมความสามารถนะครับในการต่อสู้ได้เห็นไหมปลดล็อกนะครับการโจมตีกายภาพอีกห้าสิบหน่วยคุณผู้ชมแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะผมเหลือใช้ หนึ่งพัน อัพขึ้นนี่เป็นเลเวลสี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถที่จะเลือกอัพคลาสได้นะครับแล้วก็การอัพคลาสเนี่ยทำให้เราเนี่ยปลดล็อกเอฟเฟกต์ต่างๆให้มันเก่งมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไป พัฒนาต่อได้นะครับเป็นการข้ามขีดจำกัดคลาสคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าจะต้องใช้เป็นเลเวลสิบเต็มซะก่อนนะครับซึ่งผมเนี่ยยังมีไม่ถึงนะเห็นไหมว่าสามารถที่จะอัพนะครับจาก Snow White Breaker ขึ้นเป็น Snow White Arcana Breaker ได้นะครับเออผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าอัพขึ้นไปเนี่ยมันจะเก่งเท่แค่ไหนนะครับก็ต้องทำเลเวลให้ max ซะก่อนนะครับถึงจะอัพต่อได้คุณผู้ชมนะครับการพัฒนาเนี่ยเล่นได้ทุกตัวละครเลยคือแบบสนุกอะนะฮะแล้วก็ซ้ายเนี่ยเป็นรายการขายอันนี้ไม่มีอะไรมากมายคุณผู้ชมได้ของอะไรมาไม่ใช้กดขายได้เลยตามสบายก็ได้รับเป็นเงินกลับคืนมานะครับเนี่ยแบบนี้เป็นต้นที่ขายได้ตังค์อาราห้าพันนะครับไม่ใช้กดขายได้คุณผู้ชมนี่คือการอัปเกรดของเกมเกมนี้นะครับต่อไปนี่คือกรีมัวหรือเรียกง่ายๆว่ากาชา time คุณผู้ชมจัดไปครับผมจะมาเปิดกาชากันโดยที่กาชาเกมนี้นะครับจะมีอุปกรณ์อยู่นะครับสามารถกดที่รายละเอียดได้นะครับว่ากรีมัวแต่ละอย่างเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะฮะอ่ะนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของไม้เท้าแห่งการผูกมัดระดับ L Legend เลยนะครับและถ้าได้เนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถปลดล็อกตัวละครได้ด้วยนะครับเป็นคลาสใหม่อย่างเช่นเป็นอลิสแต่ไม่ใช่เบรกเกอร์และจะเป็น Alice Cleric แทนเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับหรือว่าจะเป็นตู้ที่สองเนี่ยจะเป็นตู้ของดาบแห่งความเร็วซามจะปลดล็อกเป็นเอ่อซินเดอเรลล่านะครับที่ผมมีเนี่ยเป็น Gunner อันนี้ปลดล็อกคลาสเบรกเกอร์เห็นไหมเออนะครับแล้วก็เอฟเฟกเนี่ยจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับคือสนุกอ่ะเกมนี้นะครับเราก็จะมีอาวุธอันนี้เป็น เอส อาร์ นะครับ Pick Up นะฮะของเอ่อน้องพินอคคิโอนั่นเองคุณผู้ชมเป็นโหมดของ Sorcerer นั่นเองคุณผู้ชมสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับว่าตัวไฮไลท์หน้าตู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็จะมีอยู่สามอันโดยที่คุณผู้ชมสามารถกดดูรายละเอียดได้หมดเลยนะครับอย่างเช่นตัวของไม้เท้าอันนี้นะครับไหนลองดูซิ skill คืออะไรนะครับฟื้นฟูเลือดอย่างมากให้กับเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็ได้ Magic Attack ด้วยซึ่งก็จะสามารถใส่ combo กับ Alice Cleric ที่ปลดล็อกได้นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยนะครับถนัดอาวุธเป็นไม้เท้านะครับแล้วก็คาถาอัพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ของ Alice ด้วยคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาลองดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถปลดล็อกนะครับตัวใหม่ๆมาได้บ้างหรือเปล่านะครับอย่างผมเนี่ยบอกเลยคนจริงนะครับผมเปิดได้สี่รอบอะสิบเอ็ดครั้งสี่รอบอะนะครับเตรียมมา หนึ่งพันสองร้อย เพชรครับจัดไปกดครั้งแรก เฮ้ยไม่เคยเปิดมาก่อนกาชาคือมาถึงเกมนี้จะให้คุณผู้ชมเปิดกาชาได้ฟรีครั้งหนึ่งก่อนนะครับซึ่งอันนี้เป็นการเปิดเพชรครั้งแรกผมเลยนะครับอันนี้คือตัวน้องที่ดำเนินในเรื่องคุณผู้ชมนะครับมันจะดูหลอนๆหน่อยเนี่ยได้เวลามึนเมามึนเมาคือเสียงหลอนมากนะครับเอ้ย เฮ้ย ได้สี่อันเลยเหรอตอนแรกผมเปิดได้แค่สองอันเองนะครับปึ๊บปึ๊บ เอ เอ อันนี้เป็นค้อนลมค้อนลมสองอันมีปืนลมด้วยมีหอกน้ำมีดาบลมปึ๊บปึ๊บหอกโอ้ยสีสมุดไฟอันนึงนะครับมาดูว่าไอ้สองแสงเนี่ยจะได้อะไรบ้างปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยเป็น S S สมุดน้ำผมมีนักเวทปะเนี่ยปึ๊บอันนี้มาปั๊บอุ้ย S อีกแล้วโอ้ my god เป็นดาบน้ำครับมีแบบโหดๆไหม L อุ้ย S ปืน อันนี้เป็นปืนโกหกหมาป่าเป็นปืนลมนะครับแล้วก็สุดท้ายปั๊บเข้าให้ S อีกแล้วโอเค S มาสี่อันก็ดูดีนะนะครับอันนี้เป็นหน้าไม้รุนแรงหน้าไม้ลมคุณผู้ชมนะครับโอเคยังปลดล็อกอะไรไม่ได้เพราะว่ายังเปิดไม่ออกของเทพนะครับจัดไปเปิดไปอีกครับผม ระดับผมแล้วครับรออะไรอยู่ครับ เปิดมาปุ๊บครั้งที่สองครับดึงเชือกปุ๊บลงมาคือมันน่ารักนะแต่ว่าตีมันจะ dark ๆหลอนๆหน่อย creepy creepy นิดหนึ่งนะครับ แรน้อยจังเพิ่มมาเยอะอันนี้ผมจะบอกว่า คือมันกวนนะคือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเปิดได้ของแรน้อยใช่ไหมมันเพิ่มได้นะเว้ย คือไอ้น้องสองคนนี้จะบอกว่าก็เพิ่มให้หน่อยดิคนนี้ก็เปิดได้ของน้อยเห็นไหมมันเพิ่มให้อันนึงดูดิโคตรฮาเลยนะครับเออมันกวนนะคุณผู้ชมเกมนี้นะครับอุ้ยได้มาสี่อันก็ได้อยู่นี่ฮะเมื่อกี้โดนแผ่นกระบาลไปทีหนึ่งครับได้เป็นตุ๊กตา A น้ำค้อนอันนี้ของ A ก็ช่างมันนะครับปุ๊บ อันนี้มาเป็น S ค้อนค้อนไฟนะครับอันนี้ได้มาเป็นปั๊บ S ไม้เท้าเหรอนี่อะไรกระจกเหรอเนี่ย ปุ๊บ S เป็นพินอันนี้เป็นเครื่องดนตรีนะครับ ทัดไฟเนี่ยแล้วสุดท้ายปั๊บเป็นคาถาใส่เวลาเป็นคาถาลมโอเคจัดไปยังไม่พอหรอกเพื่อนฟาร์มมาเยอะครับ ถ้ามันเติมได้นี่เติมไปแล้วอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับผมลิงก์โหลดแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับไป ถ้ากาชามันเลือกผมเนี่ยผมบอกเลยผมเติมยับนะเว้ยได้มาสามอัน อยากได้แรอีกเนอะ เป็นไงน้องเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยช่วยไม่ได้เนี่ยมันเพิ่มมาอีกแล้ว <laughs> โคตรกวนเลยครับอันนั้นมาสามอันน้องเพิ่มปิ้งแล้วมันเตะเพื่อนคอหลุดเลยชิบหาย เวรกรรมอันได้อีกเล่มหนึ่ง <laughs> เออดีเว้ยจากสามอุ้ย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 อะไรอะไรอ่ะ เออมันมันปิ้งปิ้งเป็นลุงอ่ะปุ๊บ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 อ่ะอันอื่นช่างมันก่อนครับ โอ้ยเป็น S ขวานขวานลม นี่คือชีวิตจะได้ S ใช่ไหมเฮ้ยผมได้ เอส อาร์ มาหนึ่งได้ทำไปเล่นอ่าโอเค อันนี้ปุ๊บเป็น S สมุดน้ำแล้วก็สุดท้ายเป็น S คาถาอีกแล้วโอ้ my god ของซ้ำก็อย่าลืมเอาไปข้ามขีดจำกัดนะครับมาสุดท้าย อีน้องจะไม่ให้อะไรฉันเลยเหรออีน้องลูกรักแม่จะเตะหัวหลุดดึงมาครับปุ๊บเขาให้ จะไปจะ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 อุ้ยห้าเล่ม ดวงจะดีหรือร้ายขึ้นกับคุณเพิ่มไหมอ๋ออันนี้ไม่เพิ่มได้มาห้าเยอะแล้ว <laughs> อีน้องบอกเยอะแล้วให้อะไรเยอะแยะนะครับมาขอดีๆขอ L สักอันหนึ่งเนี่ยโชว์ไปเนี่ยนะ จัดไปครับอันแรกมาเฮ้ยได้คาร์ด ว้าวโอ้โหไงนะสุดท้ายพอดีเลยได้คาร์ดแล้วพินอคคิโอซอสเรส โอ้โห สมุด S หายากมาหนึ่งอันโอ้ my god ว้าว เอส อาร์ โกเลมแช่แข็งเฮ้ยเพิ่ม skill ธาตุน้ำของเพื่อนๆอย่างมาก อุ้ยเอาว่ะสวยงามเป็น S ครับหายากนะฮะแล้วก็เป็น S หายากอีกแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นว้าว เอส อาร์ หุยได้สปิริตเหรอ อูเกาอู นี่ขอแสดงความยินดีโอ้โหอย่างนี้ต้องรีวิวที่ดีคุณผู้ชมครับเราต้องโหวตเกมนี้เยอะครับเพราะผมเนี่ยดวงดีเอาเรื่องเปิดทีเดียวได้ทั้งน้ำกับไฟเลยเหรอโอ้ my god สุดยอดไปเลยเอาเว้ยได้คลาสใหม่มาเกมนี้มันเลือกผมคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูหน่อยนะครับว่าคลาสที่ได้มาใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับปึ๊บกดนะฮะแล้วก็ลองสลับดูนะครับว่ามาไหมนี่ไงมาแล้ว ว้า ได้มาแล้วคลาสใหม่ของผม โอ้ my god ดวงดีจริงๆนะครับอ่ะโอเค แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะมีพวก quest guide ผู้เล่นใหม่นะครับบอกเลยว่าไม่ยากนะครับทำตามไกด์ไปเรื่อยๆ เก่งแน่นอนนะครับรวมถึงตัวของอ่าโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดของการต่อสู้ co-op นะครับที่เป็นการร่วมต่อสู้กับเพื่อนในกิลด์สามสิบ คนนะครับอย่างมันเลยคุณผู้ชมก็ต้องสื่อสารกันให้ดีนะครับรวมถึงโหมดอีเวนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงดันประจำวัน แล้วก็ดันที่จะเปิดปิดตามเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเสี้ยวความทรงจำนะครับหรือว่านิรมาความอิจฉานะไปลองดูซิว่าได้อะไรอันนี้นะฮะเนี่ยกดเข้าไปดูได้เลยนะครับอุ้ยอีน้องมาอธิบายด้วยนะครับ Nightmare ที่มีเอกลักษณ์ปรากฏขึ้นอ๋อ อันนี้เป็นดันฟาร์ม Nightmare แน่นอนไหนดูซิ นี่ไงเป็นดันฟาร์มตัว Nightmare จริงด้วยนี่เป็นตัว A ครับผมนะฮะ Nightmare เป็นงูงูน้ำคุณผู้ชมแล้วก็จะมีพวกดันวิวัฒนาการนะครับเอาไว้ฟาร์มวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี อาวุธหรือว่าชุดเกราะนะครับหรือว่าจะเป็นอ่าเนี่ยการอัพขั้นนะครับพวกอุปกรณ์เซตไฟแบบนี้เป็นต้นก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นพวกเอ่อกรงเล็บเอาไว้วิวัฒนาการพวกเซตไฟนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเอ่อเกล็ดลูกตามังกรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าจะเป็นอันล่างสุดนะครับก็จะเป็นเซตที่เป็นขนนกขนนกเอยนะครับมีปีกมีเขานะฮะแบบนี้เป็นต้นเพื่อที่จะเอาไว้วิวัฒนาการเซตของชุดเกราะนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเกมเนี้ยโคตรแจ่มโคตรดีนะครับแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะติดตามไกด์ดีๆได้นะครับจากเกม Fever ด้วยคุณผู้ชมนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสุดนะฮะแล้วก็ติดตามข้อมูลกิจกรรมต่างๆนะได้ที่เพจ Official Facebook รวมถึงดาวน์โหลดมาเล่นได้แล้ววันนี้ด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยใส่ไว้ให้ครบถ้วนกระบวนความใครสนใจก็ไปจัดกันณบัดนี้คุณผู้ชมนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่รับชมนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้เบลด้วยกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีมันนะครับจากเกม SINoALICE ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า